ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Minecraft เช่นเคยนะฮะ วันนี้ จะว่าเป็นบรรยากาศเลิกดีก็ได้นะ คือเราสร้าง world มาแล้วก็เจอพื้นที่ราบลุ่มเลย เป็นถือว่าเป็นการดีนะฮะ ซึ่งอ่ะเจอหมู่บ้านด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะให้ เอ็น พี ซี สร้างบ้านให้เราฮะ ใช่ครับ เอ็น พี ซี มันสร้างบ้านให้เรา เป็น mod เอ่อ building นะฮะ เป็นในเว็บ เอ็ม ซี พี อี เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ คุณทุกคนสามารถเอาไปลองเล่นกันได้ ไม่เชิงว่ามารีวิว แต่ก็เหมือนว่ามาเล่นให้ดูด้วย <laughs> ผมก็ลองเล่นผ่านๆมาแล้วนะ เป็นเวอร์ชันหนึ่ง อันนี้เป็นเวอร์ชันสองเขาอัปเดตใหม่นะ ถือว่าดีเลยนะ เห็นว่ามีสร้างฟาร์มด้วย อ่ะเดี๋ยวลอง test ระบบเลนเล็กเกนเลยมาหมอในที่นี้เนี่ย ผมต้องการเป็นแบบที่ราบลุ่มนะ อ่ะสร้างแถวนี้ก็ได้นะ ถือว่าไม่มีปัญหา อันดับแรกครับ เราต้องหา เอ็น พี ซี ซะก่อนนะ เอ้ย นี่นี่ มันจะเป็นโต๊ะ craft ของ เอ่อ เป็น mod นะ เป็นโต๊ะ craft ของ mod อยู่ไหน เอ๊ะ อยู่ไหน อ๋อ นี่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 เจอแล้ว อ่ะ เอาไปสิ จงเป็นซะสิ โอ้โย bro ไม่เอาเหรอโต๊ะ craft เนี่ย น้าไม่อยากเป็นเหรอ ช่างนะ เฮ้ย ชาวบ้านตรงนั้นน่ะ มานี่สิ เอาบลูพินไป ไปสร้าง เอ๊ะ ทำไมเขาไม่กลายเป็นไอ้นี่ให้เราเนาะ โอเค หลังจากที่ผมลองไปศึกษาดูนะ เขาบอกว่าต้องถือไอ้โต๊ะคราฟนี่นะครับ แล้วก็กดที่ เอ็น พี ซี ค้างอย่างนี้ นี่ ได้แล้ว จากนั้นก็สร้างกันเถอะ อ่ะ แล้วมันจะทำไงเอ่ย เอิมเอิมเอิมดูซิ ดูซิ มีปะเขตก่อสร้าง ตรงนี้ ถึงตรงนี้อ่ะ เอ้ย เดี๋ยว สร้างละ เอาละ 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 ได้เวลาสร้างบ้าน สร้างสิ เร็วๆ โอ้ ต้องกดอีกรอบ โอเค นี่ฮะ มันก็เริ่มสร้างแล้วนะ นี่ เอาเรื่องนะเนี่ย ค่อนข้างใช้เวลานานเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองไอ้ตัวนี้ โอเค มึงอะมาสร้างตรงนี้เลย เอาเฮ้ย มาสร้างตรงนี้เลยวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ อ้า น้ำแตก เฮ้ย โอ้ ถือว่าเฟี้ยวเลยนะ เฮ้ย มันพักตากอากาศสำหรับ เฮ้ย อ๋อ มันเป็นรูปปั้น อีโคตรเท่อะเฮ้ย เฟี้ยวจริง เฟี้ยวจริง โอ้ ยอดอะ อันนี้มันก็เหมือนกำลังจะสร้างบ้านนะ เป็นบ้านขนาดใหญ่นะ สิบสองคูณสิบห้า เฮ้ย เฮ้ย เฟี้ยวนะ <laughs> ติดอย่างเดียว ไอ้ห่า ต้องดีน้ำท่วมแล้ว อุ้ย โอ้โห เฟี้ยวนะ เฟี้ยวไหม ทุกคนว่าเฟี้ยวไหม ถือว่าสวยเลยนะ ผมชอบนะ บ้านสไตล์ยุโรป เอาล่ะ ลองสำรวจสิ นี่เป็นเตียงนอน กล่อง สมุด ที่นอน เอา อะไรเนี่ย เอ๊ะ ไปแม่ง อุ้ย เฟี้ยว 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 เฮ้ย ฮิฮิ สร้างสวยกว่าผมอีกว่ะ ถือว่าดีเลย แล้วดูสิ่งต่อไปที่มันสร้างนะ ไอ้ยา เป็นโรงครัวนะ ใช่ไหมวะ ใช่โรงครัวไหมวะ เอ้า ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ชีฟ หมายถึงพวกแบบ ไอเนี่ยเหรอ ระดับนายพล ไอหมู่ผู้ใหญ่บ้าน อะไรเขาเรียก เขาเรียกอะไรวะชีฟ โอ้ช่างมันแล้วกัน ไปก็พิกเฮาส์นะ เอ้ย มึงมานี่ดิ หาที่ไปหาที่ไปหาที่ โอ้โห มาตรงนี้เลย อ้าว เอา ไอ้ ไอ้ ทับเลย <laughs> สร้างทับเลย มึงไปสร้างด้านหนึ่งวะ เหี้ย โคตรเฟี้ยว แล้วนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> ทางเข้าแบบใหม่ เอ๊ะ มันคือทางเข้าแบบใหม่ ซึ่งมอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเองเลยนะ มันจัดการให้เราหมด แต่ว่าแม่งกดปุ๊บแม่งสร้างให้เลย นี่มาแล้วมาแล้ว กำลังสร้างกำลังสร้างมองข้ามไปก่อน อู้สวยนะ คนทำออกมานี่ ผมว่าเขาออกแบบได้ดีมากเลยนะ สมกับเป็นหมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านนรก มันกำลังขุดนะ มันกำลังขุด สวยจ้า สวยจ้า โอเค เหมือนว่าจะสร้างเสร็จแล้วนะ โอ้ โคตรนานเลยเอาจริง เพราะว่าผมอาจจะก่อให้ เอาเฮ้ย มาไงวะ แต่ผมรู้สึกว่าแม่งก็ทำนานนะ โอเค ผมว่ายังเหลืออย่างสุดท้ายนะที่ยังไม่ได้ทำ นั่นก็คือ house small house เออ small house นะฮะ เอ้ย เอ็งจะไปไหน เอ้ย เอ็งจะไปไหน เออ สร้างซะนะ ห้ามหนี อันนี้เป็นบ้านแบบเล็กนะ รู้สึกว่าจะแป๊บเดียวนะ ใช้เวลาแป๊บเดียว รู้สึกว่ายังมีส่วนที่ยังบั๊กอยู่นะ แต่ผมว่าโดยรวมนี่เขาทำออกมาดีแล้วแค่ต่อเติมเหลือบางอย่าง แต่อันนี้มันน่าเกลียดนะที่ผมสร้างทับกัน โคตรวัวเลย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ แต่รู้สึกรู้สึกผมถูกใจห้องสมุดที่สุดนะ มันสวยเนี่ย อืม ถือว่าดีเลยนะ เนี่ยแต่ขาดอย่างเดียวขาดโต๊ะนั่งขาดไอ้เนี่ยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ มันสมัยยุคกลางอะ Minecraft ยุค Minecraft ยุคกลาง การดีไซน์ที่เฮลมาก เหมือนว่าจะเสร็จแล้วนะ โอเค ในเวลาตรวจเช็คงานของพนักงาน อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าเหมาะสำหรับบ้านหลังเดียวนะ โอเค รู้สึกว่า mod มันจะมีแค่นี้ไหม อันนี้ยังไม่ได้ทำครับ ลองลองสักหน่อยไหม อ่ะอ่ะอ่ะสัก อืม เอาไปสร้าง เอาเฮ้ย เพื่อนมันยังอยู่ตรงนี้เลย เพื่อนมันยังอยู่ตรงนี้เลย โอ้ไม่นะ อุ้ย เอาเรื่องว่ะ เทจะได้นั่นอะไรเนี่ย อย่างนี้ต้องสังหาร มันอาหารติดอยู่ในรูปปั้น อืม สองทีพอ ไอ้ยะ โอ้เท่ โอเคครับ โดยรวม mod มันก็มีแค่นี้นะ ผมว่า mod เขาทำออกมาได้ดีเลย เป็น เป็นเวอร์ชันที่สองที่ จะว่าสมบูรณ์แบบก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันยังมีจุดบั๊กอยู่หลายจุดนะ ก็ไอตอนที่สร้างโคมไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าสร้างประตู <laughs> แม่งกระเด้งออกมาเฉยเลย เราต้องคอยเติมให้เองนะเนี่ย อย่างอันเนี้ย เนี่ย ปกติมันจะเป็นประตูนะ แต่ว่าก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ
เหมือน mod มันบั๊กนะ
ผมว่าก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละ mod ผมแค่มาเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆ mod มันเล่นง่ายนะ เอาไปสร้าง เอาไปเล่นปั่นๆได้นะ ไปเล่นแบบสร้างแบบเราขี้เกียจสร้างบ้านเงี้ยไหมก็ให้ เอ็น พี ซี มาสร้างเงี้ย สำหรับคนขี้เกียจจริงๆนะ หรือไม่ก็เสกบ้านเลย เออ เสกบ้านนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ บ๊ายบาย